หายไปไหนหมดเนี่ย หายไปหลายวันแล้วเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ย หายไปหมดเลย โอ้โห ยอดวิวนี่ ตกฮวบฮาบเลยแม่ง หายไปไหนกันหมดวันเนี้ย โอ้ย จุกรู อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> อ๋อ ไม่ได้มีอะไรฮะ มองหา พวกพี่ๆ หายไปหลายวันแล้วเนี่ย นะ โอ้โห ไม่มาดูเลยอะ เซนซิทีฟกันมากนะฮะ ก็เข้าใจนะ เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกเลยว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบ มันอารมณ์มันไม่ได้นะฮะ ก็มองหา ก็ยอดวิวเนี่ยหล่นฮวบฮาบเลย ก็ต้องขอความกรุณาด้วยแล้วกันนะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กันเยอะๆหน่อย วันนี้วันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ 2024 ถ้าเป็นพ.ศ. ก็ 2567 เลขสวยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยคนใหม่นะครับ หลังจากที่คนเก่าเนี่ยอยู่มาครบวาระนะฮะ 8 ปี ก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีผสมกันไปนะครับ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะบริหารงานให้ถูกใจทุกคนเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็เช่นกันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานห่วยแตกแบบ 100% มันก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็มีทั้งดีและไม่ดีผสมกันไป เพียงแต่ว่าถามว่าเทียบกับชุดเก่าก่อนนู้นอีก มันก็ถือว่าน่าผิดหวัง เพราะว่าตอนที่เข้ามาใหม่เนี่ย โอ้โห นโยบายสวยหรูวาดฝัน ทีมชาติไทย วงการลูกหนังไทยนะครับ แต่สุดท้าย เอาตรงๆนะ มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่ แถมลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด โอ้โห จากเป็นพันๆล้าน เหลือหลักสิบ <laughs> นะฮะ เหลือหลักสิบ ฟุตบอลลีกไทยก็ซบเซาเงียบเหงานะครับ ไม่เหมือนยุคก่อนหน้านั้น แต่ก็โอเค มีหลายเรื่องที่ดีเราก็ต้องพูดกันนะ เราก็ต้องว่ากันแบบแฟร์ๆนะฮะ เขาทำดีเราก็บอกว่าดี ก็มีการอบรมโค้ชทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญนะฮะ คือยิ่งมีคนรู้เรื่องฟุตบอล ยิ่งมีคนเข้าใจแท็กติกนะ ยิ่งมีคนเล่นฟุตบอลเป็น แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับเด็กๆนะ น้องๆ หนูๆ เยาวชนมากเท่าไหร่เนี่ย ฟุตบอลประเทศนั้นมันก็ยิ่งเจริญนะครับ มากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ คือพูดง่ายๆยิ่งมีคนมีความรู้เรื่องโค้ชนะครับ เรื่องการสอนฟุตบอลที่ถูกต้อง ไม่ใช่สอนแบบงูปลาปลาเหมือนสมัยผมตอนเด็กๆอ่ะ มันไม่มีการอบรมโค้ชไง สมัยก่อนอ่ะ คนที่มาสอนก็ ก็นั่นแหละนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับมันก็เลยอาจจะความรู้เรื่องฟุตบอล นะมันก็สู้ ยุคสมัยใหม่ไม่ได้นะครับนะก็ ใครก็ตามนะที่เข้ามาเป็นนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลคนใหม่ซึ่ง เอาตรงๆนะมันก็ไม่มีการพลิกล็อกหรอกมีคน สมัครเข้าเลือกตั้งอะไรเงี้ย 4-5 คนแต่ผมดูแล้วก็เต็งหนึ่งนะนอนมา เรียกว่าเป็นเต็งจ๋านะครับไม่มีทางผิดพลาดถ้าพลาดเนี่ย นะฮะเอาตีนมาถีบหน้าผมได้เลยนะครับไม่มีทางผิดพลาดแน่ๆก็มีอยู่คนเดียวก็ขอให้ บริหารฟุตบอลไทยทำให้ วงการลูกหนังไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็บริหารงาน ด้วยความจริงใจด้วยความโปร่งใส นะครับไม่มีนอกไม่มีในไม่มีเข้าข้างใคร อย่างน่าเกลียด เหมือนช่างมันไม่มีอะไร <laughs> นะก็ ขอให้เป็นไปตามนั้นแล้วกันขอให้ทำงานด้วยความจริงใจแล้วก็พัฒนาวงการลูกหนังนะครับผมเชื่อว่า ถ้าตั้งใจทำงานถ้าเอาคนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องฟุตบอลเนี่ยมาทำจริงไม่เหมือนชุดเก่านะฮะเอาคนไม่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลมาทำแต่ ดันเสือกคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งเรื่องฟุตบอลคือมันเป็นอย่างเงี้ยคือเข้าใจผิดนะก็ถ้าเอาคนที่รู้จริงรักจริงเข้ามาทำงานเนี่ยแน่นอนว่าทุกอย่างมันก็จะต้อง ก้าวไปข้างหน้านะครับเอาวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ นะพวกพี่ๆเขา อยู่ในช่วงจำศีล ไม่มีอารมณ์และความรู้สึกนะฮะเข้าใจนะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดถึงเรื่องของทีมอื่นบ้างแล้วกัน เมื่อคืนนี้นะครับมีศึก FA ครับ รอบ 4นะฮะนัด รีเพลย์แข่งใหม่เพราะว่าเกมแรกเนี่ยเสมอกันเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับเชลซีเกมแรกเสมอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแข่งใหม่ก็ไปเล่นกันที่บ้านของแอสตันวิลล่าบ้าง กองเชียร์ของสิงห์บลูก็ทำใจล่วงหน้านะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย ฟอร์มการเล่นของเชลซีนี่ต้องบอกว่าโอ้โหมันน่าละเหี่ยใจมาก นะฮะโดนวูฟบุกไปอัด4ดอกถึงถิ่นเลย ก่อนหน้านี้ไปเยือนแอนฟิลด์ของพวกพี่ๆก็โดนกระหน่ำ นะฮะ4ดอก2นัดโดนไป8ประตูโอ้โหหมอบอกว่าต้องขมิบวันละ300ที <laughs> มันถึงจะกระชับดังเดิมเพราะฉะนั้น หลายท่านที่เป็นกองเชียร์ของสิงห์บลูเนี่ย ทำใจล่วงหน้าบางคนนะฮะถึงขนาดไม่ดูดีกว่า มันมาดึกไม่ดูก็ได้นะครับบอลเตะกันดึกพรุ่งนี้ต้อง ตอนเช้าต้องตื่นไปทำงาน แล้วก็ทำใจล่วงหน้าว่าตื่นมาดูสกอร์คงไม่รอดแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่ดุดันนะครับ นะดุดันไม่เกรงใจใคร ในบ้านตัวเอง และเชลซีฟอร์มการเล่นของเชลซีเนี่ย มันกระท่อนกระแท่นแบบนี้ไม่น่ารอดปรากฏตื่นมาตอนเช้าเช็คผลการแข่งขันไอ้สัตว์นะอุทานเลย ลูกทีมของมอริซิโอ โปเชติโน่เนี่ยบุกไปอัดแอสตันวิลล่า3-1นะฮะเข้าไป เล่นในรอบ 5 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะด้วยชื่อชั้นศักดิ์ศรีด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่เหนือกว่าเนี่ยก็เชลซีน่าจะผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ได้แบบไม่ระบมหัวแม่ตีนมากนักเท่ากับว่านะครับผลงานของมอริซิโอ โปเชติโน่ตอนนี้ถ้านับบอลถ้วยเอฟเอคัพก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางนะครับส่วน คาราบาวครับเข้าไปชิงชนะเลิศกับ พวกพี่พรีลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มการเล่นที่เป็นรองแต่ก็ ยังหวังได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในขณะที่ฟอร์มการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะตอนนี้มันตกต่ำดำดิ่งลงเหวนรกเลยอันดับที่11ของตาราง นะครับผลงานเนี่ยถ้าคุมทีมจำนวนนัดเท่ากัน ไปเทียบกับแกรมพอตเตอร์กุนซือคนเก่าของเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้ โปเชติโน่แย่กว่านะครับนะโปเชติโน่แย่กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ใน มอริซิโอ โปเชติโน่กุนซือชาวอาร์เจนตินาพวกนี้ อยู่ในสถานะที่เรียกว่า ตูดร้อนนะตอนนี้ตูดร้อนร้อนเผาๆเลยเป็นตัวเต็งที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือนะครับของเชลซีคนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้โอ้โห ของเชลซีชักเริ่มเอื่อมระอาชักแบบไม่ไหวกับ ผู้จัดการทีมคนนี้แล้วนะครับถ้าผมมองนะถ้าเป็นเจ้าของทีมคนเก่าอย่างเสี่ยหมีโรมันอารามโมวิชเนี่ย โปเชติโน่โดนเชือดแล้วนะครับ เจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี่เนี่ยนะก็เปลี่ยนกุนซือมาแล้วนะเปลี่ยนจากโทมัสทูเคิลเป็นแกรมพอตเตอร์นะแล้วก็จะมีแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามารักษาการแทนนะฮะจนถึงจบฤดูกาลที่แล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นมอริซิโอ โปเชติโน่จนถึงปัจจุบัน ผมยังมองว่าท็อดโบลี่เนี่ย เจ้าของทีมคนใหม่ ใจดีกว่าโรมันอับราโมวิชนะฮะผมมองว่าถ้าเป็นเจ้าของทีมชาวรัสเซียเนี่ย ป่านนี้ โปเชติโน่เรียบร้อยแล้ว โดนจับขึงพืชนะฮะ จับ เข้าเก้าอี้ไฟฟ้า นะเก้าอี้ไฟฟ้าเรียบร้อย แต่ตอนเนี้ย ท็อดโบลี่ยังใจดีอยู่ยังไม่ปลดโปเชติโน่แต่ก็มินเมโอเคแหละผลงานบอลถ้วยเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของ FA ครับแต่อย่าลืมนะฮะยังมีทั้งลิเวอร์พูลมีทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ขวางหน้าอยู่แมนยูก็อาจจะมีสิทธิ์ ทะลุเข้าไปถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย FA ครับสำหรับเชลซีก็เป็นเรื่องยาก ลีกครับนะฮะหรือคาราบาวครับก็อย่างที่ผมบอกเป็นรอง ลิเวอร์พูลนะเป็นรองลิเวอร์พูลแม้ว่าจะฟุตบอลนัดเดียวอะไรจะเกิดขึ้นได้แต่เราเห็นแล้วนะฮะว่า เกมล่าสุดที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยโหโดนต้อนเลย ก็โอกาสที่จะพลาดท่าพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลในนัดชิงเนี่ยก็มีสูงส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกโอ้โห อย่างที่เห็นนะเด็กเชลซีก็คล้ายๆกับเด็กผีนั่นแหละ คือไบโพล่าจะแดกอยู่แล้วนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ของเชลซีเนี่ย ร้ายกว่าแมนยูเพราะฉะนั้นถามว่า มาริโซ โปเชติโน่นะฮะโปเชติโน่เนี่ย จะเอาตัวรอดไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ถามผมนะ ผมตอบได้เลยว่า ไม่น่ารอดไม่ช้าก็เร็วนะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะ จะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีอย่างแน่นอน นะผมมองว่าไม่น่ารอด ตอนนี้ กองเชียร์ของ ทีมสิงห์น้ำเงินเขาก็เรียกร้องนะครับ อยากได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ จริงๆเขาอยากได้เจ้าของทีมคนใหม่แหมแต่เจ้าของทีมคนนี้ก็ <laughs> เปย์เยอะนะ ก็วอดวายไปเยอะเหมือนกันนะฮะ อาจจะไม่เข้าใจเรื่องฟุตบอล อาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมเชลซี เหมือนเสี่ยหมีนะ แต่ว่าโอเคเขาก็มาพร้อมเงินนะครับ ตอนนี้ กองเชียร์ของเชลซีเขาต้องการผู้จัดการทีมคนใหม่ แล้วก็เขาเล็งไว้อยู่2คน เท่าที่ผมไป ด้อมๆมองๆดูนะฮะก็มีอยู่2คน หนึ่งก็คือกุนซือคนเก่า อีกหนึ่งก็คือกุนซือคนเก่าพูดง่ายๆว่า เป็นกุนซือคนเก่าด้วยกันทั้งคู่นะฮะคนหนึ่งคือ โชเซ่มูรินโญ่ที่เพิ่งถูกปลดออกจากโรม่าอีกคนหนึ่งก็ยังว่างงานอยู่นะฮะ อันโตนิโอคอนเต้นะทั้งสองคนนี้ เคยช่วยให้เชลซีเนี่ยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วเฉพาะอย่างยิ่งมูรินโญ่เนี่ย เคยกลับมาแล้ว2สมัยนะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับเชลซีทั้ง2สมัยคอนเต้ก็เคยได้กับเชลซี1สมัยนะฮะฤดูกาล 2016 2017 นะสองคนเนี้ยถามแฟนบอลของเชลซีเขาก็น่าจะตอบว่าใครก็ได้นะ แต่สำหรับผมมองเนี่ยถ้าอยากให้พรีเมียร์ลีกแม่งกลับมามีสีสันอีกครั้งนะจริงๆพรีเมียร์ลีกมันก็มีสีสันอยู่แล้วล่ะอยากให้มันแบบมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมองว่าเฮ้ย กลับมารอบที่3การกลับมารอบที่3ของโชเซ่มูรินโญ่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะมันไม่เคยเกิดขึ้นนะกลับมา2รอบเนี่ยมันมีบ่อย แต่รอบที่3เนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันหาดูยากนะครับถามว่าโชเซ่มูรินโญ่จะกลับมาเชลซีได้ไหมผมบอกให้เลยนะฮะถ้าเป็นเสี่ยหมีอยู่มันอาจจะมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันเฮ้ยคุณปลดผม นะรอบแรก นะเมื่อฤดูกาล 2007 2008 แล้วคุณมาดึงผมกลับมานะพอคุณดึงผมกลับมาผมช่วยให้คุณได้แชมป์ แล้วผลงานตกต่ำลงไปอีกคุณก็มาไล่ผมออกเฮ้ยอะไรของมึงมันอาจจะมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันแต่อย่าลืมนะฮะณปัจจุบัน เจ้าของทีมเชลซีนะฮะสโมสรฟุตบอลเชลซีเนี่ย คือเสี่ยท็อตนะเสี่ยท็อตหรือเสี่ยต๊อตนะคนละคนกับที่ทำซอสนะ ท็อตโบลี่นะครับก็ มีสิทธิ์ที่จะดึงโชเซ่มูรินโญ่กลับมาเพราะไม่ได้มีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันไม่ได้มีอะไรบาดหมางไม่เคยไปไล่โชเซ่มูรินโญ่ออกเพราะฉะนั้นโชเซ่มูรินโญ่ก็อาจจะ เฮ้ย คนที่เป็นเจ้าของทีมณปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เสี่ยหมี เพราะฉะนั้น ก็มันอาจจะแบบสะดวกใจที่จะกลับหวนคืนมาคุมเชลซีอีกรอบ และโชเซ่มูรินโญ่นะครับ ผมบอกว่าอย่างหนึ่งเหมาะกับทีมเงินถุงเงินถัง ไม่เหมาะกับทีมที่ไม่มีเงินให้ใช้ ตอนไปอยู่กับแมนยูเนี่ยฤดูกาลแรกโอ้โหซื้อตัวไปเยอะพอมาฤดูกาลที่2นะครับพอไม่มีตัวผู้เล่นไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอยู่กับโรม่า นะครับมันไม่ใช่ทีมที่แบบพร้อม ที่จะทุ่มเงินแบบเชลซีแบบเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนักสักเท่าไหร่นะครับโอเค นะมาอยู่กับเชลซีเฮ้ยโอ้โหแล้วเห็นแล้วท็อตเสียต๊อตนะฮะ ทุ่มเต็มที่นี่ตั้งแต่มาเป็นเจ้าของทีมเนี่ย รวมๆพันล้านปอนด์แล้วนะใช้เงินไปเยอะที่สุดในอังกฤษแล้วนะครับเหมาะเลยเข้าทาง ของโชเซ่มูรินโญ่เลยทีเดียวนะครับและใครบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่ตกยุคนะเป็นฟุตบอลตกยุคฟุตบอลรถบัสนะฟุตบอลแบบเน้นผลการแข่งขันรัดกุมระมัดระวังเดี๋ยวนี้เทรนฟุตบอลสมัยใหม่มันต้อง pressing มันต้อง เคาะบอลกันสวยงาม นะ มูรินโญ่ล้าสมัยไปแล้วเข้าใจนะฮะก็อาจจะมองได้แต่สำหรับเชลซีเนี่ย มูรินโญ่ไม่เคยล้าสมัยนะครับมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะสองรอบเนี่ย ก็ด้วยวิธีการเดียวกันรูปแบบเดียวกันนะครับ อาจจะล้าสมัยกับทีมอื่นแต่กับเชลซีรูปแบบและวิธีการของมูรินโญ่ไม่เคยล้าสมัยและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดถ้าจะมีชายคนหนึ่งนะถ้าจะมีผู้จัดการทีมคนหนึ่ง ที่จะกอบกู้เชลซี ให้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ผมกวาดตาดูพวกพี่ไม่ใช่ผมกวาดตาดูแล้ว ไม่เห็นใครนอกจาก หนึ่งเดียวคนนี้ครับ แต่นี่ถ้ากูพูดชื่อกุนซือคนอื่นไปนี่ฮาเลยนะแต่ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เบรกลม โชเซ่มูรินโญ่